สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสแบบนี้ครับน้องๆครับแหม่เป็นไงกันบ้างครับ ช่วงนี้ครับสบายดีกันหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนะครับโอ้โหพี่สบอยนะครับได้รีวิวตัวละครใหม่นะอย่างเจ้าชิมนี่เฮดนะครับหรือว่าเจ้าเปรตหัวป่องไฟนะครับโอ้โหนะน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าชอบตัวนี้มากนะครับโอ้โหนะก็เรียกได้ว่านะครับเป็นตัวที่หลายคนรอคอยกันเลยทีเดียวนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับอย่าลืมย้อนกลับไปดูด้วยนะครับสำหรับเจ้าเปรตหัวป่องไฟนะครับเอาละครับและสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหนี่ฮะก็ยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่พี่สบอยยังติดค้างอยู่ตอนนั้นครับยังไม่ได้รีวิวนะครับรวมถึงเนี่ยมีตัวละครอีกหลายตัวเลยนะครับที่น้องๆขอกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟโทมัสนะฮะปลากระเบนนะฮะสเตรงนิวไลฟ์ฟอร์มนะครับแล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายนะครับที่พี่สบอยยังติดค้างอยู่นะฮะยังไงก็เดี๋ยวจะทยอยทยอยรีวิวให้แล้วกันนะครับอ่านะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Mimic Lucky Block นะฮะเป็น lucky block แบบมีชีวิตนะครับนี่นะฮะโอ้โหนะเราตั้งชื่อภาษาไทยมันว่าอะไรดีนะฮะพี่สมบอยขอเรียกว่าเจ้าหีบผีปีศาจแล้วกัน <laughs> นะฮะอาจจะเรียกยากนิดนึงนะครับก็เรียกกันให้ถูกนะครับหีบผีปีศาจนะฮะ เอาละครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าเจ้า Mimic นะฮะเจ้า lucky block ตัวนี้นะครับมันมาพร้อมกับกล่องสุ่มนะฮะนี่ฮะเวอร์ชันแรกที่พี่สปอยได้เล่นไปแล้วนะฮะนะสำหรับเจ้า lucky block ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแบบไม่มีชีวิตนะฮะถ้าเราตีแตกก็จะเป็นการสุ่มอีเวนต์ออกมานะแต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับมันเป็น เอ็น พี ซี นะฮะเป็น monster นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะฮะมาดูรายละเอียดของเจ้าตัวละคร Mimic หีบผีปีศาจนี่กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Mimic นี่นะครับมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เอช พี นะฮะก็ถือว่ามีเลือดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะนะฮะถึงแม้ตัวจะดูเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าเลือดเยอะกันเลยทีเดียวนะครับอ่านะฮะเดี๋ยวพี่สบอยนะครับขอลองเข้าไปสืบดูด้านในหน่อยนะฮะบางทีอาจจะมี Easter egg อะไรแอบซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะอ่ะนะเข้าไปแล้วนะครับในกล่องนะฮะเอ่อ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแม่นี่นะฮะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเช็คสุขภาพฟันของเจ้า <laughs> Mimic กันหน่อยนะฮะนี่นะฮะอ่ะนะครับเกริ่นกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวลำดับแรกของการรีวิวนะครับก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรานะจะไปดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวนะครับของเจ้าตัวละคร Mimic หีบผีปีศาจนี่กันนะครับอ่ะนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เอาละครับสำหรับเจ้า Mimic นี่นะครับ list รายชื่อแอนิเมชันนะฮะถือว่ามีน้อยมากนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะมีประมาณแปดแอนิเมชันเท่านั้นเองนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันแรกของเขากันนะฮะเป็นแอนิเมชันการกัดนะฮะ งาบนะฮะ นี่นะฮะงับเข้าไปก็ดูเหมือนไม่ได้จะเร็วอะไรมากมายนะครับนี่ฮะงับนิ่มๆแบบนี้นะครับต่อไปเขาบอกเป็นท่าบินครับโอ้เจ้าตัวนี้บินได้โอ้นี่ครับมันลอยได้ นี่นะฮะมันจะลอยมานะแล้วก็งับเข้าไปแบบนี้นะครับโอ้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะต่อไปเขาบอกเป็นท่าซ่อนเหรอฮะซ่อนแอบ โอ้นี่ฮะ โอ้ใครเดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้นะครับดูว่าเป็นบล็อกธรรมดานะครับไปตีเข้าไปนะฮะเจอมันโผล่มาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับงับแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นแอนิเมชันที่สี่พอดีเลยนะครับอ่านอกจากนั้นนะครับเขาบอกว่ามันสามารถกระโดดได้ด้วยเหรอฮะ อ๋อ นี่นะฮะก็คิดว่ากระโดดกับการบินการลอยนี่น่าจะคล้ายๆกันนะครับดูน่าจะคล้ายๆกันนะฮะสุดท้ายครับแอนิเมชันโชว์คืออะไรครับโชว์ โชว์อะไรครับ ไหนฮะ เอ่ออันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าโชว์อะไรนะครับรู้สึกว่านะครับเราอาจจะต้องไปดูในช่วงของการต่อสู้แทนนะครับสำหรับแอนิเมชันอื่นๆนะครับเอานะฮะเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่สบอยนะครับจะลองไปสิงร่างเจ้าหีบ mimic ผีปีศาจนี้ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่สบอยกลายเป็นกล่อง lucky block ไปแล้วโอ้นี่ฮะเวลางับมีเสียง นี่นะฮะ มีเสียงแบบนี้ด้วยนะฮะกด อาร์ ทำอะไรครับ กด อาร์ จะเป็นการปลอมร่างนะฮะเป็นการแปลงเป็นหีบบล็อกธรรมดานะฮะซึ่งถ้าใครโผล่มาใกล้ก็เอ้ยเดี๋ยวนะกระโดดได้ โอ้นี่ฮะกระโดดได้ด้วยนะครับอ่ะแล้วถ้าใครเดินเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับ อ๋อยิงได้ อ๋อ hide shot นี่คือการ เป็นหีบแบบนี้อยู่แล้วโผล่ออกมาแล้วยิงแบบนี้มีปืน นี่ฮะโอ้นี่ครับเป็นแอนิเมชันที่เราเพิ่งจะเห็นในตอนนี้นะครับ โอ้ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Lucky Block ตัวนี้นะครับ เอาละครับดูแอนิเมชันกันมาครบถ้วนแล้วนะครับต่อไปแล้วก็เป็นขั้นตอนของการทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้า mimic ผีผีปีศาจนี่กันดูนะครับว่าจะเก่งกันสักขนาดไหนนะครับเอาละครับตัวละครแรกที่พี่สบอยอยากจะลอง test ดูนะครับลองให้เป็นพี่คอสตูมแมนดูแล้วกันนะครับเอ่อเผื่อเขาจะคิดว่าเอ๊ะ โอ้เดี๋ยวฮะตอนนี้หีบกำลังแปลงร่างเป็นกล่องสุ่มอยู่นะฮะ นี่ฮะใครไม่รู้คิดว่าเป็นกล่องธรรมดานะครับ เอาครับเดี๋ยวพี่สบอยลองเสกพี่คอสตูมแมนมาดูนะครับว่าพี่คอสตูมแมนเราจะรู้หรือเปล่าครับว่าไอ้นี่เป็นหีบผีปีศาจนะครับ เอาแล้วนะครับพี่คอสตูมแมนก็ยังเดินแบบไม่รู้เรื่องอยู่นะฮะ นี่นะฮะ เดินไปไหนครับพี่คอสตูมแมนครับ คอสตูมแมนลองขยับไปใกล้ๆนี้ดูหน่อยครับว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย หีบโผล่มายิงครับโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ งับทีเดียวครับสายฟ้าฟาดใส่พี่คอสตูมแมนนะครับ ตายเลยนะครับ โอ้โห mimic เรานี่นะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนะฮะช่างเป็นกล่องช่างเป็นหีบแห่งความเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะครับ เอาละครับต่อไปครับลองให้ Cartoon Cat ดูบ้างนะครับ ยังไงครับ Cartoon Cat จะเดินมาเจอ หีบผีปีศาจนี่หรือเปล่านะฮะตอนนี้ Cartoon Cat เรานะครับยังคงอยู่ไกลไปหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆดีกว่านะฮะจะได้เอ๊ะเอ๊ะ กอง mimic เราเหมือนจะเห็นครับแล้ว Cartoon Cat เอาเจอปืนยิงไปแล้วครับ เอาครับโอ้นี่ครับโดนมาแล้วครับหีบผีปีศาจเรานะฮะ เอาละโอ้นี่ฮะ โอ้โหมีท่าสายฟ้าสุดจะรุนแรงนะครับ และสามารถรีเลือดตัวเองได้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ฮะกลับไปเลือดเต็มอีกเอ้ย <laughs> เดี๋ยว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  โอ้ยมาเดินอะไรทางนี้ครับตกใจหมดเลยครับคุณ mimic ครับ เอานะครับรอบนี้นะครับพี่สบอยลองเสกตัวเทพของเทเวอร์บ้างนะครับอย่าง Siren Head นะครับ เอ๊ะตอนนี้เป็นหีบยังโอเคนะฮะกลายเป็นหีบ แบบ lucky block แล้วนะฮะ เอาละครับ Siren Head จะเดินมาเจอหรือเปล่านะครับ ยังไงครับ Siren Head ไม่สนใจนะครับ lucky block พยายามจะ หันหน้าไปทางนู้นหรือเปล่านะฮะ Siren Head ก็เหมือนจะรู้นะฮะว่าอันตราย เอาละครับนานแล้วเกินครับ <laughs> เอาเปิดมาแล้วครับยิงไปแล้วครับ เอาครับแล้ว Siren Head พยายามจะโจมตี Mimic แล้วนะฮะโอ้ สายฟ้าอีกแล้วครับ โอ้โหนี่นะ สายฟ้าของ mimic นี่มันช่างรุนแรงซะเหลือเกินนะครับ ตัวเหลี่ยมๆแบบนี้นะฮะมาจากเกม Minecraft แบบนี้นะครับต้องเจอกับเกมเดียวกันนะฮะอย่าง Creeper Level ห้าสิบ มาแล้วนะครับเอ้า Creeper ครับโอ้รอบนี้พ่นไฟใส่ไปก่อนครับและ Mimic เอ้า เอ้า Creeper จัดการ Mimic ไปได้ครับ โอ้ไม่รู้จัดการอีท่าไหนนะครับแต่ว่า Creeper ตอน กระเด็นไปขอบ map นู่นเลยนะฮะ อู้นี่นะฮะต้องให้ Creeper level ห้าสิบจัดการนะครับ เอาละครับ Creeper ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปนะครับขอลองเป็นทางด้าน Ender Dragon ดูบ้างละกันนะครับ นะฮะมาแล้วนะครับ Ender Dragon พยายามบินวนไปวนมาอยู่หรือเปล่านะฮะ Ender Dragon ครับมาครับ Mimic เอาแล้วครับโอ้รอบนี้ไม่ ไม่เปิดปืนยิงนะฮะแต่ว่างับเลยนะครับ เอาแล้วครับและ Ender Dragon พ่นนี่ครับลมหายใจมังกรนะฮะโอ้โหอันนี้น้องๆก็บอกพี่สบอยมาอีกทีนะฮะแหมตอนนั้นพี่สบอยก็ได้ไปบอกว่าเป็นน้ำแฟนต้าอะไรทุกอย่างนะเอาแล้ว Mimic ลอยครับ นี่ฮะบอกแกบินได้นักใช่ไหมนะฮะฉันก็ลอยได้เหมือนกันเอาครับตามไปดูกันต่อ นี่ฮะ Ender Dragon พยายามจะวนเวียนหนีนะฮะ โอ้โดนตบไปสองทีครับ Mimic เราครับ ตอนนี้ยังงับสายฟ้าไม่ได้นะครับ เอาครับ โอ้ยเลเซอร์ Ender Dragon มาแล้วครับตวัดหางไปอีกทีนะฮะ ยังไงครับ Mimic เราจะไหวหรือเปล่าโอ้งับสายฟ้าไปแล้วแต่ Ender บอกทนได้ครับและจัดการ Mimic ไปเรียบร้อยครับ ด้วยลมหายใจ แห่ง Ender นะฮะโอ้โหนี่นะฮะ เดี๋ยวพี่สบอยขอลองเสกตัวเก่งๆขึ้นมาอย่าง ไซเรนเฮด สองจุดศูนย์ เวอร์ชั่นบ้าคลั่งนะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่า เอาครับ ไซเรนเฮดก็เดิน เอาแล้วคานเข้ามาดึบๆแบบนี้ดึบๆแบบนี้นะครับและ Mimic เปิดกล่องมายิงครับไซเรนเฮดเห็นหรือยัง เอาครับโอ้โหจับใจสู้กันแล้วนะตอนนี้นะ เอาโอ้โห Mimic นะครับ เจอไซเรนเฮด สองจุดศูนย์ เป่าแต่เข้าไปนะครับถึงกับเสียชีวิตไปเลยนะครับ เอาละครับเป็นจอมแปลงกายนะครับจอมอำพรางตัวแบบนี้นะครับลองไปเจอกับนักอำพรางตัวอีกคนหนึ่งนะฮะอย่างโทมัสเดอะเทรนกันดีกว่านะครับ เอาละครับ รถไฟโทมัสนี่ฮะจริงๆแล้วเป็นผีตะขาบอยู่ด้านในนะฮะแต่มาทำปลอมเนียนเป็นรถไฟเด็กเล่นแบบนี้นะครับ เอาละครับทั้งคู่จะรู้หรือเปล่านะครับว่าต่างฝ่ายต่างมีตัวปลอมแอบอยู่ข้างในนะครับ อ่ะขยับมาครับขยับมานะฮะน้ำมันหมดหรือเปล่าครับ เอาครับ Mimic เปิดแล้วครับไม่ยิงครับแล้วงับเลยครับและโทมัสก็แปลงร่างตะขาบออกมาเช่นกันนะครับ เอาเอาเอาหูยพี่สบอยโดนสายฟ้านะครับโอ้โหโดนลูกหลง นะกระเด็นเลยแต่โทมัสยังทนได้อยู่ เอาครับโอ้ละลอยครับ แกแกกัดทีกระเด็นลอยไกลซะเหลือเกินนะครับ Mimic เรานะฮะ เอาแล้วครับโทมัสก็เลื้อยเป็นตะขาบมาแล้วนะฮะ และงับกันครับรอบนี้ครับโทมัสพยายามจิ้ม นะ Mimic งับเข้าไปที่ด้านใต้ครับสายฟ้าอีกรอบแต่โทมัสยังทนไหวใครจะไปก่อนกันครับรอบนี้ครับเอ้า ยังไงครับ โอ้ โทมัสชนะไปครับ โอ้โหนี่นะฮะ รถไฟโทมัสเรานะครับเลือดเหลือแค่ สี่พันแปดร้อย กว่าๆเท่านั้นนะครับ โอ้นี่ถ้าเลือดไม่เยอะเนี่ยฮะอาจจะแพ้ให้กับ Mimic ก็เป็นได้นะครับเนี่ยโอ้โหนะสุดยอดเลยนะครับผม เอาละครับรอบนี้นะครับให้ Mimic นะครับเจอกับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดกันบ้างนะครับอย่างเจ้าเป็ดหัวป่องไฟชิมนี่เฮดนะครับ นี่ฮะชิมนี่เฮดแกก็มีท่าระเบิด สารพิษของแกนะครับ มีความแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ เอาอย่างครับ Mimic โอ้ Mimic นี่ก็เรียกได้ว่านะครับต้องรอระยะใกล้จริงๆนะครับถึงจะเอาแล้วยิงแล้วยิงเป็นโอ้ยิงไปที่เป้าของทางด้านชิมนี่เฮดชิมนี่เฮดโมโหครับและยังไงครับ ตายคู่ไปเลยครับชิมนี่เฮดบอกนะฮะ บังอาจมายิงกล่องดวงใจของชิมนี่เฮดนะครับโอ้โหนี่นะฮะ เอาละครับ Mimic นะฮะเจอแต่ตัวละครตัวเล็กๆกันมาเยอะแล้วนะครับรอบนี้นะครับลองให้ Mimic นะฮะเจอกับทางด้านตัวละครยักษ์ใหญ่แห่งเทรเวอร์กันบ้างนะครับอย่าง behemoth นะครับ อ่ะเสกใกล้ๆหน่อยนะเดี๋ยวเดินไม่เจอมาเลยโอ้แล้ว Mimic ตกใจเลย <laughs> Mimic กระโดดตื่นเต้นครับโอ้โหบอกอยากเห็น behemoth มานานแล้วนะครับ โอ้เอา <laughs> ไม่ทันได้เล่นเท่าไหร่เลยนะครับ Mimic นะฮะ ถูก behemoth นะครับส่งกลับบ้านเกิดไปเลยนะครับโอ้โหนี่นะเอาขออีกทีครับ Mimic ครับ เอาครับ Mimic พยายามจะงับ ยังไงครับลอยไปไหนครับ ไปค้างอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับ อู้ behemoth ก็จัดการ Mimic ไปได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะ แหมนะฮะอ่ะอีกทีนึงนะครับให้แก้ตัวหน่อยนะฮะ เอาครับ Mimic พยายามจะกระโดดเข้าไปใส่ แต่โดน behemoth โผล่ขึ้นมาจากดินแบบนี้นะครับ โอ้โหนะฮะยังไงก็ไม่มีทางสู้ยักษ์ใหญ่แห่งเทเวอร์อย่าง behemoth ได้นะฮะแหม Mimic เรานะครับ อ่านะครับแล้วก็แน่นอนนะครับตามธรรมเนียมของช่องพี่สมบอยนะครับตัวละครมาใหม่นะฮะจะต้องมาเจอกับนะฮะสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ของเรานะครับ SCP หกแปดสอง ครับมาเลย มาแล้วครับหกแปดสองเดินเข้าไปใส่เลยครับ รู้ครับว่ามีอันตรายอยู่ข้างหน้าครับแต่แกเป็นจระเข้ที่เป็นอมตะครับแกไม่กลัวนะฮะ เอาครับแล้ว Mimic ดูเหมือนจะกลัวแทนนะครับยังคงนิ่งอยู่ครับและหกแปดสองมาใกล้ขนาดนี้ Mimic ยิงเข้าปากไปทีหนึ่งหกแปดสองบอกอะไรเหมือนคันๆและงับทีเดียวหายครับ โอ้โหนี่นะฮะ หกแปดสองบอกเออพี่สมบอยเอากล่องอะไรมาให้เล่นนะฮะ อ่ะนะฮะแต่พี่สมบอยอยากจะรู้ครับว่า ถ้าหกแปดสองเนี่ยโดนสายฟ้าของ Mimic เข้าไปเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับอ้าวกลายเป็น <laughs> จระเข้บินครับไปนู่นแล้วครับโอ้โหเนี่ย เจอแก๊ง Mimic ทะลวงโลกนะครับตามไปงับถึงสามกล่องกันเลยทีเดียวนะฮะ เอาครับ หกแปดสองแกก็ขี้รำคาญนะครับ งับจบเรื่องเลยนะครับ อ่ะโอ้โดนสายฟ้าครับไม่ตายครับนี่ครับ โอ้โห สมกับเป็นสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นะฮะ สามารถต้านทาน damage สายฟ้าของ Mimic ได้นะครับ นี่นะฮะมากี่ตัวก็เสร็จทางด้านหกแปดสองหมดนะฮะ เอาละครับแล้วก็แน่นอนนะครับตัวละครใหม่แบบนี้นะครับก็ต้องมาตรวจสอบมาตรฐานนะฮะจากท่านเทพนะครับซึ่งพี่สมบอยดูแล้วนะครับไม่น่าจะรอดแน่นอนนะครับ <laughs> นะฮะอ่ะมาครับท่านเทพครับ ท่านเทพแกมาแล้วนะครับโอ้แล้วมีมีกระโดดดึงดึงไปแบบนั้นครับโอ้ท่านเทพเหยียบทีเดียวหายครับ โอ้โหนี่ฮะท่านเทพบอกจะมากระโดดดึงดึงอะไรแถวนี้นะฮะ อ่ะนะเดี๋ยวพี่สมบอยขอลองเอา mimic หลายๆตัวหน่อยนะครับดูว่าท่านเทพจะไหวหรือเปล่านะ มาครับ กองทัพ mimic นะฮะ มากันเพียบเลยนะครับโอ้ยเทพเหยียบทีเดียวเป็นสิบกล่องสิบหีบเลยนะ เอาครับ mimic จะไหวหรือเปล่าครับ พยายามลุมท่านเทพอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ฮะ ไปดูเหมือนว่านะฮะ ถึงแม้จะมี mimic เยอะแค่ไหนนะครับท่านเทพแกก็ไม่คณามือนะฮะ แกไล่เหยียบเป็นเหยียบมดเหยียบแมลงกันเลยทีเดียวนะครับท่านเทพเราเนี่ยนะ โอ้โหนี่ฮะเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับกระโดดเหยงๆอยู่อย่างนี้นะฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเลยครับท่านเทพครับ โอ้โหนี่นะท่านเทพเรานะเทพครับไปปานี mimic หน่อยแล้วครับเขาเป็นน้องใหม่น้องเล็กนะครับเนี่ยเออขอโทษด้วยนะก็คนมันหล่อเท่นะแม่ท่านเทพเอาอีกแล้วนะฮะหล่อเท่อีกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะอ่ะแต่ยังไงก็ขอบคุณท่านเทพมากนะครับที่อุตส่าห์ให้เกียรติมาตรวจสอบตัวละครเราในทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณท่านเทพอีกครั้งนะครับ เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่นะเจ้า mimic ผีผีปีศาจแบบนี้นะครับโอ้โหเนี่ยเรียกได้ว่านะครับความสามารถของเจ้า mimic นี่ก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับมีความสามารถทั้งการพรางตัวนะครับแล้วก็ท่ากัดสายฟ้าอันแสนรุนแรงนะครับโอ้โหได้เรียกได้ว่าตัวละครตัวไหนที่มีเลือดน้อยๆนะครับโดนเข้าไปทีเดียวนี่ถึงกระเดี้ยงกันเลยทีเดียวนะฮะเอาครับน้องๆดูแล้วเป็นไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว mimic ตัวนี้นะครับโอ้นะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องสบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลย เอาละครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูช่องสมบอยกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยละกันนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ